โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ณ เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ สลับหมุนเวียนผ่านทางช่อง 3 5 7 โมเดิร์นไนน์และ NBT ร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ถึง 4 ตุลาคมนี้
สวัสดีครับติดตามข่าวต้นชั่วโมง 11 นาฬิกานะครับประชาชนในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเกรงว่าจะเกิดแผ่นดินไหวซ้ำนะครับจึงต้องออกมาอาศัยหลับนอนนอกบ้านกันขณะที่ทางจังหวัดนั้นคาดว่าเป็น after shock เท่านั้นขอให้ประชาชนนั้นอย่าวิตกเกินไปครับ ประชาชนในหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายนะครับโดยเฉพาะหมู่บ้านหนองเก้าห้องตำบลดงมะดาอำเภอแม่ลาวหลายครอบครัวต้องออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านโดยใช้โรงรถหรือรถยนต์ส่วนตัวเป็นที่หลับนอนชั่วคราวครับหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อช่วงบ่ายวันนี้โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอแม่ลาวเนื่องจากหลายคนยังเกรงว่าจะมีการไหวซ้ำและทำให้บ้านพังซึ่งเมื่อคืนนี้นายพงศกรจักนินผู้ใหญ่บ้านหนองเก้าห้องนะครับเข้าไปสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนในหมู่บ้านพบการแตกร้าวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นฝาผนังและเสาคอนกรีตแต่ยังไม่ถึงขั้นพังลงมาทั้งหลังจนถึงขณะนี้ยอดความเสียหายมีกว่า180หลังจึงอยากให้ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมเพราะเงินที่ได้รับเยียวยานั้นไม่เพียงพอ ขณะที่นายปัจจนปัสสกุลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้ทุกพื้นที่สำรวจความเสียหายอย่างละเอียดทั้งนี้คาดว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งนี้คงเป็น after shock ต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากจุดศูนย์กลางยังอยู่จุดเดิมและมีความรุนแรงน้อยกว่าประชาชนจึงไม่ควรตื่นตระหนกมากเกินไปครับ สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเร่งดำเนินการลดต้นทุนการผลิตให้ชาวสวนยางนะครับและเตรียมพร้อมแผนระยะยาวในการปรับเปลี่ยนพันธุ์ยางเพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไร่ครับ นายชวลิตชูขจรครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าขณะนี้สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางกำลังเร่งดำเนินการตามนโยบายลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรโดยจะอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรรวมทั้งพัฒนาและส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มเพื่อจะได้สามารถบริหารจัดการผลผลิตและวัสดุการผลิตด้านการเกษตรให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดโดยการจัดหาปัจจัยการผลิตให้ตามความจำเป็นเช่นยางตาเขียว ยางชำถุงและก้าปาล์มน้ำมันนะครับจัดอบรมให้ทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองการผลิตยางชำถุงการส่งเสริมอาชีพเสริมโดยมีนโยบายให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำโดยเฉพาะในช่วงที่ต้นยางยังไม่ให้ผลผลิต ส่วนโครงการระยะยาวจะเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตด้วยการปรับเปลี่ยนพันธุ์ยางจากเดิมที่ให้ผลผลิต 270 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี เป็นพันธุ์ RRIT 251 ซึ่งให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่า ตามคำแนะนำของสถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรครับ ปิดท้ายสถานการณ์ต่างประเทศนะครับ เกิดเหตุชายคลุ้มคลั่งไล่แทงผู้คนในสนามบินนานาชาติที่โบลิเวียครับ ชายชาวโบลิเวียวัย 40 ปี ซึ่งมีการป่วยทางจิตนะครับก่อเหตุวิ่งไล่แทงผู้คนภายในสนามบินนานาชาติในเมืองเอลอัลโตเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 8 คน ซึ่ง 2 คนมีอาการสาหัส โดยผู้บาดเจ็บทั้งหมดเป็นชาวโบลิเวียและตำรวจสามารถจับกุมชายผู้นี้ได้ จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายมาจากต่างจังหวัดได้เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบินไปยังประเทศชิลี แต่เมื่อเขาได้รับแจ้งว่าไม่มีตั๋วจำหน่าย จึงเกิดอาการประสาทหลอนได้ยินเสียงกระซิบในหัวว่ากำลังมีคนจะทำร้ายเขาชายคนนี้จึงดึงมีดที่พกติดตัวมาวิ่งไล่แทงผู้โดยสาร ซึ่งคนหนึ่งเล่านาทีระทึกใจว่าเขายกคอมพิวเตอร์กระเป๋าหิ้วปิดป้องแต่ไม่สำเร็จจึงถูกแทงที่ท้องสำหรับคนร้ายได้ถูกส่งไปให้จิตแพทย์ตรวจอาการและประเมินสภาพจิตอยู่ในขณะนี้ครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 11 นาฬิกานะครับ ติดตามข่าวได้ครั้งภาคเที่ยง 12 นาฬิกา สวัสดีครับ